พรรณบุรีสิบเอ็ด
อื้อฮือ
สมุทรสาครนี่ตัวเลขที่หลังจากสบคหมอทวีสินแถลงเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่เมื่อวานตอนเย็นน่ะ
After Shock มาอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับพี่ถนอม
สี่ร้อยเจ็ดสิบ รวมแล้วทั้งหมดสมุทรสาครจังหวัดเดียว สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
จังหวัดเดียวนะครับย้ำนะครับ
จังหวัดเดียว แล้วอย่าไปพยายามแยกว่าโอ้ยเขาเป็นต่างดาวเขาเป็นต่างดาวอย่าอย่าพูดเพื่อปลอบใจตัวเอง
เออ ครับ
เขาเป็นคนในประเทศไทย
ใช่
เขาติดเราเราติดเขากันอยู่เนี่ยนะ
เขาอยู่ในประเทศเดียวกันกับเรา
ใช่ครับนี่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันแล้วนะครับ จะบอกว่า
แล้วผม
เอ๊ะ ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้
ผมเทียบให้ดูอีกทีนะคุณประเทศคุณผู้ชมนะวันที่สิบเจ็ดธันวาคมหกสามปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งผ่านมายี่สิบวันเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
วันนั้นเนี่ยสิบเจ็ดธันวาคมเรามีผู้ติดเชื้อทั้งประเทศแค่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสองร้อยสามสิบสองคน
ครับ
พอมาถึงวันที่สี่มกราคมเมื่อวานนี้เพิ่มเป็น แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับนอนอยู่โรงพยาบาล สี่พัน กว่าคน
โอ้โฮ
ทั้งโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลที่อยู่พยาบาลปกตินะ
ครับ
คุณคิดดูนะแค่เพียงสิบเก้าวัน สิบเจ็ดธันวาถึงสี่มกราคมสิบเก้าวันเพิ่มขึ้น สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน คุณดูกราฟไปทีเนี้ย
โอ้โฮ ชันมากเลยครับ
จากลูกศรตรงจุดจุดแรกนะแล้วขึ้นชันขึ้นไปข้างบนนู่นนะนะ
โอ้โฮ ฮะ
เห็นไหม
มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คุณดูเส้นสีแดงคือผู้ติดเชื้อรายใหม่ใช่ไหม
ครับ
และผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบทั้งหมดอยู่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
แล้วก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะเล่าให้เราฟังเมื่อวานก็คือว่ามีผู้ติดเชื้อบางคนที่ไม่มีอาการ
อืม ครับ
นะครับขับรถตู้ แล้วก็เป็นแม่ค้าขายปลาในตลาด
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วไม่ยอมกักตัวบอกว่าฉันหยุดฉันก็ไม่มีอะไรกิน ฉันไม่ทำงานฉันก็ไม่มีเงินใช้ฉันก็ต้องไปขับรถตู้ฉันก็ต้องไปขายของ
โอ้ ก็แพร่เชื้อไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้
ทีนี้แหละยู่ตาหา
อืม
<laughs> ใช่ไหมเพราะคุณมีเชื้อ
ครับ มันก็แพร่กระจายไปเรื่อย
แล้วคน แล้วคนที่มีเชื้อแต่ไม่ป่วยก็แพร่เชื้อได้ตัวนะ
ๆ อืม แพร่เชื้อครับแน่นอน
แพร่แพร่เออ
ไปเรื่อย
เออ
ๆ มันก็ไปเรื่อยๆ ดูจากกราฟนะครับ
ใช่ไหม
เนี่ยฮะ มันก็พุ่งสูงไปเรื่อยๆสิครับ แบบนี้ก็เป็น super spreader ได้เลยนะ
นี่ขึ้นเขาเลยนะกราฟอย่างนี้นะทีนี้ผมขอภาพอีกภาพหนึ่งนะ
โอ้โฮ
เราเห็นกราฟนี้นะ
ครับ
เราช่วยดึงกราฟนี้ให้ลงมาได้ไหมคุณประเทศ
ช่วยกันดึงได้
นิดเดียวนะ จากภาพนี้ต่ออย่างนี้นะเส้นสีแดงคือเส้นผู้ติดเชื้อรายใหม่
อา ครับ
เส้นสีเขียวคือคนที่หายคุณดูสองเส้นนี้มันห่างกันลิบเลยตอนนี้
อา มันไปไกลมากแล้ว
เมื่อก่อนนี้เป็นคู่ขนานกันเป็นทางรถไฟ
ใช่
นะครับติดเชื้อกับหาย
แทบจะสนิทเป็นเส้นเดียวกันไปเลยนะ
เเกือบจะเป็นเส้นเดียวกัน
อา
นี่มันแยกกันแล้วนะแยกทางอ่ะ
ไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ
ใช่ไหมแยกทางแดง
ขึ้นเป็นภูเขาแล้วตอนนี้
แดงไปทางเขียวไปทาง
ครับ
ทีนี้ขอไปดู